ดับดับดับเลย
ไปไปไปอันตรายอันตราย
ออกมาบ่ไอ้
อันตรายอันตราย เช็คกันดีๆเช็คกันดีๆเอารถวินเลย
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
โอเคโอเคโอ้น้อง ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนลายใหม่เลย เปลี่ยนลายใหม่เลยไม่ได้ อันตรายอันตราย โอ้ดีคนไม่เป็นไร มันลื่นด้วยไงมันฝนตกเนาะ เปลี่ยนลายไม่ไม่เอาไม่เอาลายน้ำอันตราย ไม่ให้เล่นแล้วแบบนี้นะอันตรายโอ้